น้องลิซ่ามีคนดังประกบข้าง แบล็คพิงค์พบสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง แฟนๆชื่นชมน้องหลังเจอตัวเป็นๆ สวัสดีทุกคนค่ะ ล่าสุดในวันที่ 25 มกราคม 2023 มีภาพออกมานะคะ ที่สมาชิก BLACKPINK อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก็หยุดพักการทัวร์เอเชียไปสักพักหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องๆ BLACKPINK ก็จะแสดงคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ ที่เซนิส ก็จะมีดารานักร้องชื่อดังมากมายค่ะ โดยจุดประสงค์นะคะก็คือรวบรวมเงินบริจาคเพื่อไปช่วยปรับปรุงโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ โดยในรูปภาพที่ปารีสนี้นะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลย BLACKPINK ได้ถ่ายรูปกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสค่ะ บริจิต มาโคมาโค ก็ในรูปภาพก็จะมีนักซุปเปอร์สตาร์เทนนิส โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ค่ะ และนักไวโอลินชื่อดังจากสวีเดน เดเนียล โรซาโควิส โดยนักไวโอลินชื่อดังนี้นะคะ ได้ถ่ายรูปเดี่ยวๆกับน้องลิซ่าค่ะ หนึ่งในสมาชิก BLACKPINK ของเราอีกด้วย ก็คือน้องลิซ่าสาวน้อยคนไทยของเรา พร้อมกับมีนักซุปเปอร์สตาร์เทนนิสนะคะ น้องๆ BLACKPINK นะคะ ลุคก็สวยสุภาพน่ารัก ดูหรูหราดูแพงมากค่ะ แฟนๆต่างก็ขึ้นแฮชแท็กดังกล่าวนี้นะคะ เพื่อทวิตอวยชมนะคะ ความเก่งความสวยของน้องๆ BLACKPINK แฟนๆก็ชื่นชมน้องลิซ่าค่ะ ต่างก็บอกว่าน้องลิซ่าแต่งลุคนี้สวยน่ารักแปลกใหม่มากเลย ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ตามคลิปที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ มีแฟนๆที่กรุงปารีสนะคะ เจอน้องลิซ่า แฟนๆต่างก็หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปวิดีโอ ก็มีของมาฝากน้องลิซ่า และก็ขอลายเซ็นน้องลิซ่าอีกด้วยละค่ะ น้องลิซ่าก็น่ารักสดใสนะคะ รีแลกซ์กับแฟนๆ พร้อมกับเขียนลายเซ็นนะคะ พร้อมกับยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับแฟนๆนะคะ ที่มาพบเจอน้อง แฟนๆนะคะ ต่างก็ชื่นชมถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของน้องลิซ่าเป็นอย่างมากค่ะ เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ